Morning ตอนเช้าเลย เจ็ดโมงนิดๆ ถ้าเป็นเยอรมันต้อง Guten Morgen ถ้าเป็นอังกฤษก็ Good morning สวัสดีครับผม วันนี้ให้ดูอะไรเนี่ย ขอนไม้ใช่ไหม ให้ดูนี้ ให้ดูว่าเรา มนุษย์ เป็นผู้ทำลายล้างที่แท้จริงนะดู ต้นไม้กว่าจะโตครับ ใช้เวลา ตัดไม่ถึงนาที กว่าเขาจะโตขนาดนี้ ทางชีวิตเรายังไม่ได้แค่นี้เลย อันนี้เป็นป่าเบญจพรรณ ของแท้เลยนี่ที่หลงเหลืออยู่ เหมือนป่าพื้นนี้เกิดมาก็เห็นแล้วเนี่ย ยังเหลือยังสมบูรณ์อยู่มาก ยังไม่ถูกทำลายไปเยอะ แต่ข้างๆนี่ก็ไม่เหลือ โอ้ยเดินยากจังเลย นะทำได้ ตัดนี่ก็ต้องตัดทิ้งนะ เพราะตรงกลางมันใช้ไม่ได้ ตัดทิ้งเสียดายเนาะ อันนี้ก็จะกลายเป็นเอาไปเผาถ่านนะไม่น่าจะได้ก็ตัดไปนะ ตัดเสียดาย ตัดไม้ทำลายป่า แล้วพออยู่บ้านก็บ่นมาเลย อากาศร้อนนะ ฝนไม่ตกมั่งละ ทำไมปีนี้แล้งจัง ทำไมปีนี้ร้อนจัง ทั้งที่ตัวเองเป็นคนทำ แต่ว่า เหมือนไม่มีความรู้ไง ไม่รู้ว่าทำไมอากาศมันร้อนเราไม่รู้ว่าป่าไม้เนี่ยมันมีคุณค่ากับเรามากน้อยแค่ไหนเราไม่รู้ นะมันกลายเป็นอะไรนะ จากป่าที่สมบูรณ์นะใช้เวลาไม่ถึง เดือนนะเนี่ยกลายเป็นแบบนี้ให้เห็นจะๆเลยเนี่ย มันจะกลายเป็นสวนอ้อยสวนมันนะ เสียดายเนาะ บางทีเห็นก็ยังเสียดาย เสียดายต้นไม้ กว่าเขาจะโตเหมือนเมื่อเราเกิดมาเราก็เห็นแล้วว่าโอ้ย ได้เก็บเห็ดกินเก็บผักหวาน เก็บอะไรนะเก็บ ของ เก็บอีลอกอีงอม หาแมงแคง เฮ้ย สงสารจังเลยต้นไม้ ถ้ามันย้ายหนีได้ ต้นไม้มันคงย้ายหนีหมดแล้วนะ โอ้โหจะได้ต้นขนาดไม่ใช่ธรรมดานะ ดูวงปีเขาหน่อย ดูนับวงปีให้วงปีดู ดูวงปีเขา วงปีเล็กๆได้ปีหนึ่งเป็น ของจะโตเนี่ยใช้เวลาเป็น ร้อยกว่าปีนะไม้ เราใช้เวลาตัดไม่ถึงห้านาทีเลย หมด สมิธ นี่ เป็นเขต เขตแดน อันนี้เป็นเขตแดน อันนี้ให้ดู ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้โอ้ย เนี่ยมีลวดหนามอยู่นะ มีลวดหนามอยู่นะ ข้ามปั๊บ ข้ามไปใช่ไหม ข้ามลวดหนามไปก่อน ไม่ข้ามไปด้วย ลำบากมากเลย ครับนี่ มีภัยสงครามไงไม่รู้เอ๊ะ ว้า งงไหม ถ้าไม่ลวดหนามมันโค้งเข้ามาอย่างนี้ งง ว่าทำไมลวดหนามมันโค้งเข้ามา มันต้องตรงไปไม่ใช่ไหม ป่าไม้เบญจพรรณ ไม่ใช่นะ ขายหรือเปล่า งงว่า ทำไมลวดหนามมัน โค้ง กินที่ดินเรามาเยอะขนาดนี้เรางง อ่ะดูดิลวดหนามมันถึงอย่างนี้ มันเป็นรอยใหม่ๆแบบนี้ ออกอย่างนี้ มันใช่เหรอวะเนี่ย โอ้ มันไม่น่าใช่นะ มันต้องตรงไปอย่างนั้น มันไม่ใช่ แค่ดูถ่ายด้วยดี เอ้าทำไมมันโค้งกลับมาอย่างเงี้ย นี่เป็นหลักใหม่ๆอยู่เลยเนี่ย แสดงว่า ตรงนี้ต้องโดนเขาแฮปไปแน่เลย นะ ลวดหนามโค้งกลับ แล้วมีเชือกขึงไปอย่างเงี้ย นี่ เชือกขึง หรือว่าเขาเลี้ยงวัววะ อืม เราบอกให้ต้องขึง ต้นไม้ต้นมะเร็งมาลา โอ้ยมันไม่ใช่แล้วนี่ คือโค้งเขาประเด็น แหมมาถ่ายแบบนี้ ตึ๊ดที่ดี จะโค้งไปโค้งมาเลยผมเข้าใจ คือ ป่าเก็บเห็ด นี่ทำไมโค้งขึ้นมาอย่างงี้วะ นี่แมน อ่ะโค้งกลับ อ๋อโค้งเลี้ยงวัวมั้ง ใช่เหรอ เอ๊ะ แม่ โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่มันไปรื้อ อืม งง เฮ้ยหมูทำไมมัน อืมนี่ใบโฉนด โฉนดมันมีอยู่นี่หว่า อืม อืมเสียดายต้นไม้มาก อืม ว่ามันเขาไปดึงไว้โอ้ยอย่าไปทำงั้น เขา ก็เสียเลย นี่มันต้องตรงนี้ นี่มันต้องมายาวอย่างนี้ จากนั้นมามันต้องตรงมานี้ตรงมา ปึ้งปึ้งปึ้งตรงมาอย่างนี้นี่มันมี มันมีคันกั้นอยู่นี่ นี่ มันมีคูกั้นอยู่เป็นเขต มันต้องตรงไปอย่างนี้ ตรงไปอย่างนั้น น่วนครับ ตรงไปแบบนี้ ตึ๊บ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  ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ งงว่าทำไมใคร ใครแม่งมารู้ลวดหนามกูวะ นี่มันต้องมาถึงนี่เลยครับ มันมีคูกั้นอยู่นี่ ใช่ไหมนี่ต้นไม้ใหญ่ๆนี่มันเป็นของเราอยู่ ใครมาย้ายลวดหนามกูวะเนี่ย นี่มันมีคูกั้นอยู่ เป็นเนินดินอย่างเงี้ย เฮีย เนี่ยคูมัน เป็นโพนอยู่นะ โพนกั้นอยู่ไม่ใช่เหรอ เขาลื้อออกได้ไหมกูว่า เสาอยู่ นี่อย่างนี้ ดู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  แล้วมันเฮ้ยเขาลื้อไปแล้ว เล็ก ลวดหนามเขาลื้อไปแล้ว หลักแดนเขาก็ลื้อไปแล้วครับพี่น้อง ต้นไม้ตัวเลอะเลย โอ้โห ไม่เคยเดินบุกป่าเลยครับ ต้องมาบุกป่าใช่ไหมเนี่ย เพื่อ บุกป่าเพื่อเพื่อ เพื่อความถูกต้อง เสียดายต้นไม้ เดี๋ยวแม่งตัดต้นไม้กูทำเอาไปเผาถ่านหมดชิบหายนี่เนี่ยแม่งตัดไปแล้วเนี่ย นี่ กูว่าแล้วไง อ๋อนี่มันโค่นเองใช่ไหมเดี๋ยวโค่นมันก็ตัด เออมันตัดหมดแล้วนี่หว่า เฮ้ยงงว่าลวดหนามหายไปไหน งงว่ะ ลวดหนามกูหายไปไหนวะเนี่ย ลวดหนามหายไปไหนวะนี่ งง งงเป็นงงครับเป็นงง ไปดงเก็บเห็ด ต้นนี้โค่น โอ้ย โอ้โหแม่งหายไว้เนี่ย หายจริง ใครบอกอ่ะมันดูใน จี พี เอส ตรงไปเลย <sighs> ร้อน สงสารต้นไม้ มาปีหน้าก็ว่ามันเป็นถ่านหมดแล้วเนี่ย เป็นงงครับเป็นงง เป็นงงยิ่งนัก อ้าว ไม่เหลืออะไรเลย ไม่เหลืออะไรเลย ลวดน้ำก็ไม่เหลือแล้ว เออไปดูดิ ไม่ใช่ไงกระถางวิดีโออยู่ มันไม่ใช่ตรงนี้แล้ว มันคือตรงไหนวะเนี่ย โอ้ตัดลวดหนามกูออกเลยไหม เขตแดนไม่มีเลย สนิท สนิทสนิทสนิท เออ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  ไม่แหเนี่ยที่จะนอน ไม่เหลืออะไรเลย หายไปไหนหมด นี่ไง ว้ายร้อนมาก ใช้ดึงเอาไว้ บ้าใครรู้ไป ทำไมเนาะ ไอ้ยะ ว้าปีนี่เลย พี่น้อง อะไรวะเนี่ย ร้อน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  ร้อนจัง สงสัยจะโดนโกงแล้ว <laughs> อ่ะ บัตรอะไรเกิดต้องบัตรหนาว ไม่ค่อยมาดีนัก สงสัยจะโดนโกงซะแล้วครับพี่น้อง โอ้ยเสียดายป่าไม้ ไม่เป็นไรเรามีโฉนด ล้างวัดใหม่ก็ได้นี่ ไม้สวยมาก ปลาเก็บเห็ด โอ้ย มันร้อน ไม่ไหวร้อนมาก เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูไหม โอ้ยขอบคุณครับผมร้อนมาก